รู้ไหมครับว่าผู้ชายก็ฉีดโบท็อกซ์ลดขนาดกรามได้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับผมก็ผมหมอมายนะครับผมก็เป็นหมอประจำ lotteclinic นะครับผมผมก็มาพร้อมกับแขกกิติมศักดิ์นะครับ
สวัสดีครับน้องนันนะครับวันนี้นะครับก็มีปัญหานะครับรู้สึกว่าหน้าใหญ่นะครับแล้วก็กรามโตเนาะก็เลยอยากมาปรึกษาคุณหมอครับ
กรณีของน้องนัทเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องกรามใหญ่นะครับผมอยากลดขนาดรูปหน้าเดี๋ยวหมออาจจะขอตรวจร่างกายเบื้องต้นนิดนึงนะครับเพื่อประเมินดูนะครับผมเดี๋ยวคุณนัทช่วยกัดฟันให้หมอหนึ่งได้ไหมครับ ปล่อยนะครับกัดอีกทีนะครับ โอเคก็จะพบว่าของคุณนัทเนี่ยครับผมมีปัญหาคือว่า หน้าใหญ่นะครับซึ่งซึ่งเกิดจากเป็นตัวเนื้อกรามนะครับที่มีขนาดใหญ่วันนี้ครับเราก็จะมาฉีดโบท็อกซ์เพื่อลดขนาดกรามกันโบท็อกซ์กรามเนี่ยสามารถฉีดได้ทั้งในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยวันนี้เราก็จะเป็นตัวอย่างในเคสของผู้ชายนะครับผมหลังจากฉีดโบท็อกซ์ลดกรามไปก็น่าจะเรียวขึ้นหรือว่าเล็กขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเชิญติดตามชมได้เลยครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมผมจะ mark ตำแหน่งกรามที่เราจะฉีดกัน โอเคเดี๋ยวให้คุณนัทช่วยกัดฟันให้ผมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกัดฟันให้ผมนิดนึงนะ ปล่อยนะครับกัดอีกทีนะ ก็ตำแหน่งเนื้อกรามก็อยู่บริเวณตรงข้างๆด้านแก้มนะครับผมส่วนนี้ก็ทำให้หน้าเราแบบดูขนาดมีใหญ่ขึ้นหลังจากฉีดกรามไปประมาณสองสัปดาห์หน้าก็จะเรียวขึ้นเล็กขึ้นแล้วก็กรอบหน้าชัดเจนขึ้นนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสาม นี่นะหนึ่งสองสาม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมกับการฉีดโบท็อกซ์เพื่อลดขนาดกรามให้กับคุณนัทคุณนัทมีอะไรสงสัยอยากถามหมอเพิ่มเติมไหมเอ่ย
เรากลับไปแล้วเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยไหมครับ
หลังกลับไปครับก็คืออยากให้อย่าเพิ่งนอนราบก่อนประมาณสี่ชั่วโมงอย่างอื่นก็แทบแทบทำได้ปกติเลยยกเว้นเรื่องของความร้อนกับเรื่องของอาหารการกินที่หมอแนะนำไปเบื้องต้นเมื่อกี้
แอลกอฮอล์ก็งดก่อนเนาะ
ใช่มีแอลกอฮอล์ของหมักของดองครับผมส่วนถ้าเป็นไปได้หนึ่งอาทิตย์นี้อาจจะเรื่องของการออกกำลังกายเพราะว่าเรื่องของโบท็อกซ์เนี่ยจะไวเรื่องของความร้อนนั่นเองพอเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เราก็มาดูกันนะว่าคุณนัทก็จะหน้าเรียวขึ้นเล็กขึ้นเห็นกรอบหน้าชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำ Lotte Show วันนี้นะครับผมก็หลังทำก็อยากจะถามความรู้สึกของคุณนัทว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ความรู้สึกแรกนะครับก็คุณหมออธิบายอย่างละเอียดนะครับมีความพึงพอใจมากครับคุณหมอมือเบามากๆเลย
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่แบบว่ามีความกังวลนะครับเรื่องของรูปหน้าก็สามารถที่มาปรึกษาผมได้ที่ lotteclinic นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมอด้วยนะครับ
lotteclinic